ยินดีต้อนรับทุกคนนะคะ เข้าสู่
ก็คือ
Onni Talk นะคะ มีพี่จอยนะคะแนะนำตัวเองสิ
ชื่อน้องนกขีค่ะ
ค่ะในวินเซนโซอ่ะ
อืม
คือมันมี ซีนที่พระเอกนางเอกหรือว่าแบบใครเนี่ยไปกินเนี่ย เยอะมากอะไรเงี้ย คือจนกระทั่งมีพี่ไปดูว่ามีพันทิปไปลงเลยนะ บอกว่าพวกแกกินกันเก่งมาก แล้วก็เอามา list เลยว่าแบบเฮ้ยไปกินอะไรกันมาบ้างอะไรเงี้ย
อืม
ซึ่งมีสัก 2-3 อย่างที่พี่จำได้ก็โอเคมีไอ้พวกพุงกับอิงออปังใช่ไหม แล้วก็มี
อืม
ตัว ramyeon ที่เหมือนแบบ
อืม
มีซีนอยู่ซีนหนึ่งที่พระเอกกับนางเอก เขาเรียกนะเขาไปนั่งกินอยู่ในอพาร์ตเมนต์อะไรเงี้ย
กลิ่นมาเลยอ่ะพอพี่พูดramyeon แบบกลิ่นมันเข้าจมูกอ่ะไปต้มก่อนนะ
ใช่ คือจะบอกว่าตอนที่ดูอ่ะ คือแบบเที่ยงคืนแล้ว <laughs> เที่ยงคืนแล้วอะไรเงี้ย
อ๋อเราก็เลยต้องไปต้มramyeon มากิน
ประมาณนั้นอะไรเงี้ย
อุปทานหมู่
ก็เนี่ยคือทางคือมันรายการที่ว่าเหมือนแบบเอ้ยจริงๆแล้ววินเซนโซมันก็เป็นอีกเรื่องเรื่องหนึ่งนะที่เหมือนแบบ โดยปกติเวลาพี่ดูซีรี่ส์เกาหลีอะ
อืม
เกือบทุกเรื่องที่พี่ดูไม่ว่าจะเป็นเลขาคิม
อืม
เรื่องนี้เรื่องอะไรเงี้ยมันก็จะมีเรื่องของramyeon
อืม
มาเกี่ยวข้องเสมอ มันเลยกลายเป็นว่าเหมือนแบบ ramyeon มันเหมือนอะไรนะต้มยำกุ้งของประเทศไทยอะไรเงี้ยที่เหมือนแบบเวลาไปอยู่ซีรีส์ไหนแม่งต้องมีอะไรเงี้ยประมาณนั้นอะไรเงี้ยแล้วพี่จำได้ว่าพี่เคยดูเลขาคิมเว้ยแล้วเหมือนแบบ
เออ
เอ๊ะเลขาคิมหรือเรื่องอะไรวะแก่แล้วว่าลืมเรื่องเลขาคิมป่ะที่ถามบอกว่าเฮ้ยนี่แบบ
ถามเมื่อกี้ถามใครอะคะ
ถามสามีก็คือเหมือนกับว่าที่เขาถามบอกว่าอะไรนะ
เออ
จะขึ้นไปกินramyeon ไหมอะไรประมาณเนี้ยแล้วเหมือนแบบ
ขึ้นไปไหนขึ้นไปไหน
พี่เขา ขึ้นไปกินramyeon ไหมอะไรเงี้ย
ที่ห้องกันไหม
ในห้องกันไหมอะไรเงี้ย ซึ่งแบบว่าคือจะบอกว่า อันเนี้ย ก็จะไม่รู้เลยนะถ้าไม่เคยคุยกับนกกี่ว่าเอ้ยจริงๆแล้วมันมี another meaning ถูกปะ ว่าเหมือนแบบ
แต่มันเป็นคำที่แบบ เพิ่งเกิดเพิ่งมีนะเมื่อก่อนอะไม่มีแสลงแบบไปกินramyeon ที่บ้านผมไหมอะไรเงี้ยไม่มี
เมื่อก่อนของเธอเนี่ยกี่ปีมาแล้ว
มันเป็นแบบ อย่าดิพี่ไออายุเขา
เขาไม่นับหรอกสัก10 ปียังหรือว่า 5 ปี5
ไม่มี
ปี10 ปี
ไปตั้งแต่
นาแม่งคำนวณ
2010ถึง 2015 5 ปี นี่มัน2000อะไรแล้ว
2021แล้วเว้ย
โอ้โหโคตรนาน
เออ
เอาแล้ว
เอา out อะไรอย่างเงี้ย
เอาเออ
นั่นแหละประมาณนั้นก็เลยบอกว่า
มันน่าจะมาจากในซีรีส์นะ
ซีรีส์ใช่ไหม อืม
อืม
แล้วแบบหน้าของแบบคนที่ถามก็จะแบบกรุ้มกริ่มกรุ้มกริ่มว่าอ้าวจะไปกินรามยอน
เออเหมือนแบบ เออถ้าบอกชวนไปต้มมาม่าเออก็จะคิดไปอีกใช่ไหม
ห้องฉันไหม อะไรอย่างเงี้ย เออ ประมาณนั้น ใช่อะไรอย่างเงี้ยซึ่งแบบ
เออ
เออเออก็ประหลาดดีแล้วจำได้ว่าพี่เคยไปถามแกหรือเปล่าหรือว่าถามใครอีกคนหนึ่งที่บอกว่า เฮ้ยเวลาจะถ้าจะพูดว่าจะไปกินรามยอนห้องฉันไหมจะพูดเป็นภาษาเกาหลีว่าอะไรอะ
ทำอะไร
คลาสภาษาเกาหลีมาแล้วค่ะเชิญค่ะ
อะไรวะ
ไหนไหนไหนพูดดิพูดดิ เอาช้าช้าเอาช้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 าๆ
รามยอนมอก <coughs>
สามสี่
รามยอน โอเค
หลามย้อน
รามยอน
หลามย้อน
รามยอน มอกโก
มอกโก
คันเละ
คัลเล
เออ
ลามยอน
รามยอน
มอกโก
มอกโก คันเละ
คัลเล อ่า
แบบไปกินรามยอนกันไหมอะไรอย่างเงี้ย
โอ้
อืม
ไปกินรามยอนกันไหม อ่ะอันนี้คือแบบไปกินรามยอนที่ห้องฉันไหมหรือว่าบอกว่าไปกินรามยอนกันไหมเฉย
เออรามยอนมอกโก ไปกินรามยอนกันไหมเฉยๆ
ๆอ่า
แต่ถ้าจะขึ้นห้องก็แบบอุริชิเบซอรามยอนมอกโกคันเละอะไรอย่างเงี้ย
ยากละยากละ
อุริชิบ
ยากละ
ยากเออไม่ต้องไปสอนเขา
ฉันจะบอกแค่ว่า รามยอนโมโกคัลเล my room
อ่ะ topic ต่อไปมีอีกไหมคะ
topic ต่อไปนะคะก็ เอาเรื่องอะไรเดีย
หมดแล้ว
เอาหมดแล้วเหรอ
ไม่รู้จะคุยอะไรแล้ว